สวัสดีค่ะน้องมิรินพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พ่อเตรียมนิทานมาหนึ่งเรื่อง เรื่องแพะสามตัว เรื่องแพะสามตัวค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปฟังกันเลยนะคะ เรื่องแพะสามตัว ไปฟังกันเลยนะคะ ไปกัน
เรื่องแพะสามตัว สูงขึ้นไปบนยอดเขาแห่งหนึ่ง มีแพะหนุ่มสามพี่น้อง ชื่อว่าแพะจิ๋ว แพะพี่รอง และแพะพี่เบิ้มอาศัยอยู่ ตลอดช่วงฤดูหนาวอันเย็นยะเยือกนั้น แพะทั้งสามมีเพียงดอกทิสเทิลแห้งๆกับไม้พุ่มหนามแหลมเท่านั้นเป็นอาหาร ดังนั้นในวันที่หิมะเริ่มละลาย สามพี่น้องจึงมุ่งหน้าเดินทางลงไปยังหุบเขาด้านล่าง เมื่อลงมาถึงตีนเขา พวกแพะก็เดินจ้ำเสียงกุบกับกุบกับไปยังสะพานหินเก่าแก่ เพราะต้องการจะข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ ซึ่งมีทุ่งหญ้าที่เขียวและสดที่สุดเท่าที่พวกมันเคยเห็นมา
ขอผมข้ามไปก่อนเถอะนะ นะ ได้โปรดเถอะนะ
ฉันน่ะหิวจะจะกินหญ้าได้หมดทั้งทุ่งเลยละ โอ้ ดูหญ้าที่น่าอร่อยตรงนั้นสิ แพะสามตัวจัดคิวต่อกันเพื่อข้ามสะพาน เริ่มจากแพะจิ๋ว ตามด้วยแพะพี่รอง และสุดท้ายคือแพะพี่เบิ้ม แต่ในเงามืดใต้สะพานเก่านั้น มีโทรตัวใหญ่ยักษ์แอบซ่อนอยู่ หน้าตาของมันก็เป็นตะปุ่มตะป่ำน่าสยดสยอง และยังมีใบหูแหลมเพิ่มความน่าเกลียดน่ากลัว ส่วนลมหายใจของมันก็เหม็นจนน่าสะอิดสะเอียน เจ้าปีศาจตัวนี้จะคอยจับทุกคนที่เดินข้ามสะพานกิน ดังนั้นเมื่อแพะจิ๋วเดินข้ามสะพานเสียงดังกุบกับกุบกับ เจ้าโทรยักษ์ก็โผล่พรวดขึ้นมาจากใต้สะพาน มันตะคอกเสียงดังว่า ใครบังอาจมาเดินเสียงดังกุบกับกุบกับข้ามสะพานของข้า
ฉันเองจ้า แพะน้องเล็กตอบเสียงแจ๋ว ฉันคือแพะจิ๋ว ฉันกำลังไปเล็มดอกหญ้าที่ฝั่งโน้นนะจ้า
เจ้าข้ามไปไม่ได้ ยักษ์โทรคำรามใส่ นี่มันสะพานของข้า ข้าจะจับเจ้ากินกับขนมปังปิ้งทาเนยสดๆ เป็นอาหารเช้านี่แหละ
โปรดอย่ากินฉันเลยนะ
แพะจิ๋วอ้อนวอนเสียงสั่น
ตัวฉันเล็กนิดเดียว กินไปไม่ทันรู้รสหรอกจ้า ท่านรอกินแพะพี่รอง พี่ชายของฉันดีกว่า เขาทั้งตัวโตกว่าและอร่อยกว่าฉันเยอะเลย
ยักษ์โทรเรียริมฝีปาก ตัวโตกว่าและอร่อยกว่างั้นเหรอ มันถามย้ำ ก็ได้ ก็จะยอมปล่อยเจ้าไป แล้วก็ค่อยกินพี่เจ้าแทน ดังนั้นแพะจิ๋วจึงรีบเดินจ้ำข้ามสะพานไป <laughs> โถ่เอ้ย เจ้าโทรแก่โง่เง่าเอ้ย <laughs> มันเดินไปหัวเราะไป จากนั้นก็ถึงคราวแพะพี่รองที่เดินข้ามสะพานหินมาบ้าง ฝีเท้าของมันหนักกว่าน้อง โทรยักษ์รีบโผล่ขึ้นมาขวางอีกครั้ง มันคำรามขู่เสียงดังว่า ใครกล้าทำเสียงก๊อบก๊อบหน้าหนวกหูบนสะพานของข้า อ๋อ ฉันเองจ้า แพะพี่รองบอก ฉันว่าจะข้ามไปเคี้ยวหญ้าที่ฝั่งโน้นให้อร่อยไปเลย ฮ่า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 ข้าไม่ให้เจ้าไป โทรยักษ์ตะคอกใส่ ข้าว่าจะจับเจ้าเคี้ยวเป็นอาหารเช้า คู่กับนมอร่อยอร่อยสักแก้วตอนนี้แหละ อย่างโง่ไปหน่อยเลย แพะพี่รองเกลี้ยกล่อม ฉันน่ะผอมแห้งมีแต่กระดูก แต่เคี้ยวฉันฟันคงร่วงหมดปากแน่ ท่านรอกินแพะพี่เบิ้ม พี่ชายของฉันดีกว่า เขาทั้งอ้วนกว่าทั้งอร่อยกว่าฉันเยอะเลย โทรยักษ์น้ำลายย้อยด้วยความตะกละ ทั้งอ้วนกว่าทั้งอร่อยกว่างั้นเหรอ มันชั่งใจ งั้นข้ารอกินพี่เจ้าแทนก็ได้ รีบไปพ้นหูพ้นตากันเดี๋ยวนี้ แพะพี่รองจึงรีบวิ่งข้ามสะพานไปในทันที โถเอ้ย <laughs> เจ้าโทรแก่หูเบา มันคิดสมเพชในใจ สุดท้ายคือแพะพี่เบิ้มที่ก้าวย่ำโครมโครมข้ามสะพานมา อ๋อใครบังอาจประกระแทกเท้าโครมโครมบนสะพานของข้า ตอนนี้มันหิวจนแทบคลั่งแล้ว แพะพี่ใหญ่กระทืบเท้าอย่างแรง ก่อนจะตวาดกลับลงไป ข้าเองแพะพี่เบิ้ม ท้องของเจ้าโทรยักษ์ส่งเสียงโครกคราก ขณะที่มันกระโดดขึ้นมาบนสะพาน ไม่ให้ข้าจับกินซะดีๆ ไม่มีทาง แพะพี่เบิ้มตอบอย่างไม่กลัวเกรง พลางเล็งเขาที่แข็งแกร่งของมันไปที่เจ้าโทรทึม รับมือให้ดีๆนะเจ้าอ้วน แพะพี่เบิ้มพุ่งชนเจ้าโทรยักษ์อย่างแรง จนมันกระเด็นตกลงไปในสายน้ำเชี่ยว เสียงร้องโหยหวนของโทรยักษ์ขณะถูกสายน้ำพัดพาให้ไกลออกไป แพะพี่เบิ้มเดินอย่างสง่างาม ข้ามสะพานไปสมทบกับน้องๆ มันหัวเราะหึๆและนึกขำในใจ โอ้ เจ้าโทรแก่แสนทุ่มโอ้ย โฮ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  ตลอดฤดูร้อนที่ยาวนานนั้น แพะสามพี่น้องก็เพลิดเพลินกับการและเล็มหญ้าสีเขียวในท้องทุ่ง พวกมันเคี้ยวกินกันอย่างอร็ดอร่อย จนกินต่อไปไม่ไหว และไม่มีใครได้พบเจอเจ้าโทรยักษ์โง่เง่าตัวนั้นอีกเลย
เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมเอ่ยเรื่องแพะสามตัว เป็นไงล่ะ เจ้าโทรยักษ์ ก็สุดท้ายก็ต้อง ลอยน้ำไปไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนเหมือนกัน และแพะสามตัวก็อยู่กันอย่างมีความสุขนะคะ อ่า เรามาร้องเพลงแพะกันดีกว่าไหม อ่า ตบมือแปะแปะแปะ เรียกแพะมากินนม นมไม่หวานใส่น้ำตาลนิดหน่อย อร่อยถูกใจน้องมิรินจริงจริง เดี๋ยวครั้งหน้า เราจะมีพ่อจะมีนิทานเรื่องอะไรมาอ่านให้น้องมิรินฟังต้องคอยติดตามนะคะ ส่วนวันนี้พ่อคงต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย